สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผม นะครับ กลับพบกันในบรรยากาศตอนแรกครับพี่น้องครับผม ตอนแรกๆครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาให้เงี้ยกบครับพี่น้องให้อาหารกบครับผม นะครับ เสียวพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งให้อาหารกบครับพี่น้องนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เขามาแล้วก็ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ ให้ช่องขุนอิน สตอรี่นะครับเด้อครับเพื่อสิได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับผมนะครับผม ก็ส่งเวลา แรงๆครับผมก็ให้อาหารกบครับก็ให้มื้อละ2รอบครับผมมื้อละ2เทื่อเด้อพี่น้องครับผม เช้าเทื่อแลงเทื่อครับ ก็บ่ได้ให้ เพิ่นหลายเด้อพี่น้องเพราะว่า ได้เปิดไฟแม่งให้เพิ่นกินน้ำครับพี่น้องครับผมให้เพิ่นจักหน้อยพอให้เพิ่น มีอาหารเสริมครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ท่าน้ำเลยครับตอนแรกนี่ เดี๋ยวตอนแรกคำๆสิมาท่าน้ำให้เพิ่นครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้อาหารก่อน เพราะว่า ยุ่งครับมื้อนี้บ่มีเวลาว่างเลย เดี๋ยวสิ เพิ่งอยากน้ำงัวครับพี่น้อง กบเหลืออยู่ประมาณ500ได้พี่น้องเด้อครับผม นะครับ กบก็อายุ2เดือนครับพี่น้อง2เดือน3เดือนนะครับ เหลืออยู่ประมาณ500ตัวครับพี่น้อง เพิ่นลงเหรียญน้ำครับพี่น้อง ในกระมังครับผม เดี๋ยวเสียอาหารเพิ่นแล้วก็ ตอนแรกจะทาน้ำเพิ่นครับพี่น้องครับ ทาน้ำมื้อละ2เทื่อครับพี่น้องเช้าแลงครับผมนะครับ เป็นกบพันธุ์บลูฟร็อคครับพี่น้อง ให้อาหารครับพี่น้อง ให้คนกินอาหารพี่น้อง ก็เลี้ยงไว้กินไว้ขายครับพี่น้อง ขาย โลละ120 บาทครับพี่น้อง โอ้ยหมดเก่าคอกเพิ่นครับหมดแดงไส้ เดี๋ยวสิได้กำจัดหมดครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ข้างในพี่น้องเด้อบ่ออกมากินเงี้ยเลย สงสัยย่านคนครับ กินเนี่ยล่ะกิน แต่ยังสี่ทุกมือพี่น้องครับ เสาเถือแรงเถือครับให้อาหารเพิ่นนะครับเพิ่นกำลังออกมากินครับผม กบกับขนาดว่าพอกันได้พี่น้องเด้อครับมีตัวน้อยตัวใหญ่ครับตัวใดเพิ่น กินอาหารบ่ทันหมู่เพิ่นกับ การเจริญเติบโตเพิ่นกับว่าซ้ำหมู่ครับพี่น้อง สำหรับ พ่อแม่พี่น้องคนใดอยากได้กบเนื้อก็สร้างนะครับเด้อในบริเวณใกล้เคียงครับผมก็สร้างส่งได้ครับผม นะครับผม โลละ120 บาทครับผมส่งถึงหน้าบ้านครับผม เพิ่นกำลังออกมากินเนี่ยครับเพิ่นห้องครับผม มันจะมากินเหยื่อในน้ำได้พี่น้องเด้อครับมากินอาหารในน้ำครับว่านลงน้ำเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามนะครับพี่น้องครับ กดไลค์ให้ช่องขุนอิน สตอรี่นะครับผมนะครับ ถ้า เป็นไปได้กับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อสิได้ เป็นการแจ้งเตือนนะครับในคลิป ใหม่ๆนะครับผม จะได้แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบนะครับผมเพื่อเป็นการติดตาม นะครับผม ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมครับผม ก็สวัสดีครับ